ฉีดฟิลเลอร์หน้าแก้มแล้วหน้าดูอ้วนโหนกแก้มชัดขึ้น เป็นเพราะอะไรใช่ไหม ใครเคยเจอปัญหานี้บ้าง ถ้าใครเคยเจอเคาะจอเคาะใจมาบอกอังนิดนึง เพราะอะไรนะหนึ่งก็คือเติมเยอะเกินไป เติมเยอะเกินไปแล้วมันแบบเวลายิ้มอะโหนกแก้มมันชัดขึ้นอยู่แล้ว มันต้องเติมแต่พอดีอะถ้าเติมมากไปหน้าก็จะดูล้นเกิน สอง อาจจะเลือกฟิลเลอร์ที่รุ่นไม่เหมาะกับใบหน้าเรา อาจจะใช้รุ่นแข็งเกินไปหรือเปล่า สาม ก็คือชั้นที่เติมอะไม่เหมาะสมหรือเปล่า คือถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่มีโหนกแก้มเด่นอยู่แล้ว แล้วเติมไม่ได้เติมชั้นลึกอะเวลายิ้มมันจะปูดขึ้น อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าโหนกแก้มมันดูเด่นชัดมากขึ้นได้ ข้อที่ สี่ จุดที่เติมไม่เหมาะสม อย่างบางที โอเค เติมชั้นลึกวาง on bone แต่จุดที่เติมไม่เหมาะ จุดที่เหมาะคือมันจะต้องเป็น cheek apex ที่ทำให้หน้าเราพุ่งไปด้านหน้า แต่ถ้าเราไปเติมแบบโอเค หน้าแก้มก็จริงแต่ว่าแบบออกด้านข้างอย่างเงี้ย แน่นอนหน้ามันดูกลางขึ้นอยู่แล้วโหนกแก้มดูเด่นขึ้นอยู่แล้ว สาเหตุที่อาจจะเป็นไปได้ก็ก็มี สี่ ข้อค่ะ ทวนให้อีกรอบนึงนะคะ หนึ่ง ก็คือเติมมากเกินไป สอง เติมชั้นที่ไม่เหมาะสม สาม เลือกรุ่นที่เติมไม่เหมาะสม สี่ จุดที่เติมไม่เหมาะสมมีมีสี่ข้อค่ะ